มานั่งตายหยังอยู่นี่ อีเฒ่านี่แหม เฒ่า เฒ่าไปนั่งหม่องอื่นไป หม่องนี้ข้อยสินั่ง
เอ้า มาซ่างว่าแท้ ข้อยนั่งอยู่แล้วแหม เจ้าก็ไปนั่งหม่องอื่นติ
บ่ ข้อยอยากนั่งหม่องนี้นะ เจ้าไปนั่งหม่องอื่นก่อนไป
ข้อยแต่งโตอยู่นี่แหม หม่องนั่งบ่อึดบ่อยากแหม โอ้
เจ้าไปข้างนอกก่อนไป ไปหาหมู่เจ้าก็ได้ไป
อ้า
ข้อยสินั่งหม่องนี้
ว เฮือนคือหลังบักใหญ่บักเต เจ้าเป็นหยังคือบ่นั่ง เจ้าเป็นหยังมายากกับหม่องนี้แท้แล้วเนี่ย โอ้ย กูมางึดหลายแท้เนาะ ถีบข่อยเฮ็ดหยัง
บ่ได้ถีบ
บ่ได้ถีบ ข่อยสิตกมาอยู่นี่ได้จังได๋
บ่รู้แล้ว ข่อยสินั่งหม่องนี้เฒ่า เจ้าไปนั่งหม่องอื่นก่อนไป
โอ้ย กูมางึดหลายแท้เนาะ มึงอยู่ผู้เดียวโลดเด้อ กูบ่อยู่นำมึงแล้ว ไอ้นี่หลายวะ เฮ้ย งึดหลาย ภาษาหม่องนั่ง ญาติกูนั่ง ปอบมึงเอ้ย อยู่ผู้เดียวมึงโลด
อีผากมึงเอ้ย นั่งตายอยู่นี่ หม่องนั่งเยอะแยะ คือบ่ไปนั่งเดี๋ยวนี้